ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับสาย touring ของ Kaze นะครับ มาตลาดนัดวัดบางน้ำผึ้งกันพระประแดง เพิ่งมามาถึงก็นานแล้วแหละ รอคนคนหนึ่งอยู่
ใครครับ
รอใครครับ
ไม่รู้คนคนหนึ่ง
มีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธออ่าฮะ หยุดเวลาที่เธอ สะกดวิญญาณให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาปลดใจฉันแหลกในพริบตา อาฮะ แค่เจอเธอเพียงจ้องมอง ก็อาจทำให้ใจหลงละเมอเพ้อเวลาที่ผ่านความรักมาช้ำหากในคืนนี้เรามีเพียงเธอ เอาจับมือไว้ใจ
ให้รออีกแล้ว อยู่ดีก็แวบไปไหนก็ไม่รู้ คนเดียวตลอดเลย
รักรักเธอจะรักจนสุดหัวใจไม่มีเปลี่ยน
มี แต่เธอ วอนให้ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้มีเพียงแค่เธอ เธอเอา มาเต้นกัน นานานา นานานา นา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  นานานา นานา นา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 
วันนี้เรามีอะไรครับ วันนี้ของใครเอ่ย
ก็เล็กป่ะ
นี่เนื้อเหรอ
อันนี้เส้นเล็ก บอกเดี๋ยว
เอาละฮะเดี๋ยวไปพบกับต่อตุ้นพาอ้วนนะครับผมไปเลย
ต่อตุ้นพาอ้วนครับ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว เนื้อ วัดบางน้ำผึ้งครับ
อ่าเล็กตุ๋น
ท่าทางจะอร่อย
ตกตุ๋น
ครับผม
ชื่อร้านไหม ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
อ่าเดี๋ยวจะให้รู้ไงว่ามันเรือจริงๆครับ อ่า เพื่อนคนไหนที่ไม่ได้มานะครับไม่ต้องเสียใจ
แม่บอกว่าดังมาก
ไม่ต้องเสียดาย วันหลังคุณก็มาพวกผมแล้วกันแต่อาจจะเป็นที่อื่นไม่ใช่ที่นี่แล้วกันครับผม
ดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นด้วยสวยด้วย
ฝั่งนู้นครับอาจจะเป็นบ้านคน
กินนะ
เออ นี่ครับ ที่เรามานั่งกินกันฮะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม สัมภาษณ์นิดนึงฮะสัมภาษณ์เลยครับผม ไหนๆก็มาแล้วดูก่อนว่าแม่ค้าเล่นกับเราไหม สัมภาษณ์นิดนึงครับร้านนี้มีมานานแล้วหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วแล้วขายตรงนี้ประจำไหมฮะ
ประจำค่ะ
ขายตรงนี้ประจำนะครับอัตราเป็นไงครับ ค่าก๋วยเตี๋ยวเป็นไงบ้าง
มีตั้งแต่สิบห้าบาทถึงห้าสิบห้าถึงห้าสิบบาทค่ะ
สิบห้าถึงห้าสิบบาทนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นไก่ตุ๋นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมการันตีโดยกลุ่มคาเซ่นะครับ
แบบว่าช้าอีกแล้วอ่ะ
ขี้เกียจกด
จะกินพี่ไม่ได้ไม่เพิ่งถ่ายตอนนี้ จะกินครับ ครับผมตอนนี้เราก็
กินขยะกินขยะ
กินข้าวกันเสร็จแล้วไอ้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อนี่ก็กินไปแค่แบบเศษหนึ่งส่วนสิบของท้องครับ
เศษหนึ่งส่วนสิบ
เศษหนึ่งส่วนสิบวันนี้มา touring มากินกันอย่างเดียวครับผม
คือเมื่อกี้เดินมาพระให้น้ำมนต์สะดุ้ง ร้อน โดนน้ำมนต์พระไม่ค่อยได้
เพราะอะไรครับ
ไม่ค่อยได้เข้าวัดฮะทำตัวดีมาก
ลมที่พัดผ่านอย่าปลิวนานเพราะว่าฉันกลัวเธอจะหนาวสั่น
เฮ้ยมันไม่มีควันเหรอ
ลอย
มีดิ
ไป
มีเยอะเลย
แล้วใจ ฝ่าพายุฝน ไป รู้ไหม ว่าไม่เคยคอยแต่คิดถึงเธอ เหงาเท่าไร แต่ใจก็มีแต่เธอ รู้ไหม ว่าไม่เคยคอยแต่คิดถึงเธอ แม้ยังไง แต่ใจก็มีแต่เธอ และรู้ไหมว่าเวลาที่ ฝน นั้นพรำ ฉันคิดถึงคำเธอเอ่ยคราวนั้น เราจะมีกันทุกฝน
ปิโป้ครับ ปิโป้ถ้าข้างก็อันละสองบาท ไอ้ที่นี่เองนะ นี่ปิโป้
เธอรู้ไหม เธอ รู้ไหม ว่าไม่เคยคอยแต่คิดถึงเธอ เหงาเท่าไร แต่ใจก็มีแต่เธอ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน สวนนครเขื่อนขันนะครับ มาแบบเป็นสวนสวนให้นั่งเล่นบรรยากาศดีๆปั่นจักรยานเล่นกัน
ธรรมชาติ
ครับผม
วิดีโอ
โอ้
เอาพุทธ
ฉันคิดว่าที่พี่นั้นเดินไม่ออก
ต้องโทษแรงโน้มถ่วง
หรือที่แก้มของพี่นั้นแดงออกมา
เพราะอากาศมันร้อนเกินไป
ฉันคิดว่าที่มือของพี่สั่นไหว
เพราะอาจจะหิวจน
ก่อนเราจะปีนขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วโดดลงมาโชว์นะครับ
ไม่ไหว
อาการเหล่านี้ไม่แปลกใช่ไหม
เป็นเรื่องธรรม
กลับไปก็ไม่รู้ครับ อ๋อเหรอ จักรยานเรลลี่ครับเห็นเรียกร้องแบบว่าอยากได้คลิปเอ้ยอยากได้คลิปที่แบบว่าออกกำลังกายบ้างไม่ใช่
ออกกำลังกาย
เออ
มันออกแนวกะละมัง
ออกกำลังกายบ้าง แล้วก็จะได้ไม่ต้องเป็นสายแต่แอลกอฮอล์ไง
เส้นทางที่เรา จะมุ่งไป
เออวันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ครับปลดแอลกอฮอล์
เรื่องราวมากมายใน
แต่กลับไปอ่ะ
ปลดนะไม่ใช่ปลดไม่ใช่ปอด
ชีวิต
ปลด
หนทางที่เดินฉัน
ถ่ายอยู่วะเนี่ยมีสีแดงวะเนี่ย
เคยดูแฟนฉันนะครับ
ลิขิต
โอเยโอเยโอโอเยรู้สึกว่าเรา
เอ ง เอ ง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงอื้อ
นี่ record อยู่ปะเนี่ยพี่กับพี่สีแดงอะ
ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนฉันกับเธอ
พี่ตูน จะพาผมไปลงแขก
พาลงแท็กครับ แท็ก แบบในภูเขาเคยเจอป่ะ
วิ่งจักรยาน
มาเต็มอ่ะ
เหมือนจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
โอ้วีไดเรกวันนี้ขอเสนอจักรยานแม่บ้าน ชั่วโมงละสามสิบบาท โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เฉพาะคาเซ่ที่โทรมาวันนี้ห้าสายแรกเอาไปเลยชั่วโมงสิบห้าบาทคันนี้ครับผม
มันยอดมากเลยจะจอด
ไม่เบื่อได้ยังไง ในเวลาห่างไกลแบบนี้ ไม่มีเราชวนทะเลาะและพูดคุยสบตา จะผิวปากจะหำเพลง
ไหวไหม
ก็ไม่หายเหงาปากเลยนี่นา คงไม่ว่านะขอกดเบอร์เธอนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยต้องโทรมาบอกคิดถึงกัน
โอ้ยรีบลงก่อนดีกว่า ถึงจะล้าวได้
ถ้าเธอก็คิดถึงฉัน ช่วยขยับให้รู้บ้างเหอะ กลัวปากเธอว่างมากเกินไปวันที่เราไม่เจอ ถ้าใครมาเจาะแจ๊ะเธอ
เป็นไงครับ การจบทริปของเราวันนี้
เดี๋ยวจะเพลอไม่ยิ้มให้ใคร
เหนื่อย
สั้นไปไหม
ไปคุยกับคนอื่นมา
เดี๋ยวค่อยคุย แต่ละคน
ปั่นจักรยานเหนื่อยมาก เต้นเบาๆเมื่อกี้เต้นเบา
ที่สุดฮะ
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะกลับจากสวนศรีนครเขื่อนขันธ์นะครับ อาจจะไปหาอะไรกินกันต่อ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากินอะไร เดี๋ยวพี่ตุ้ยเขาจัดให้ครับไม่รู้กินอะไรกันเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับผม ครับตอนนี้เราอยู่สายสองนะครับ มา จบทริปด้วยร้านนี่นะฮะครัวสำนักงานใหญ่ครับ
กินอะไรครับมากินอะไรกันครับ
มากินข้าวผัดปูครับเห็นบอกอร่อยนักหนาก็อยากจะลองเหมือนกัน
พาราบะพาอ้วนนะครับวันนี้
ใช่ครับข้าวผัดปูที่นี่สุดยอดมากครับถูกด้วยอร่อยด้วยครับ
นี่ครับที่นี่ครับเซเว่นครับ
ไม่ใช่แล้ว
ปิดสวิตช์ตัวเองให้กายได้พักก่อน เลิกกังวลกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึง หยุดพักใจตัวเอ
ครับ
ง
กราบแล้วมี
เดี๋ยวรออีกอย่างนึง รอสั่งต้มยำไปเดี๋ยว
น้องเมียจะเอาเมียไม่ให้
ยอดร้านนี้นี่แนะนำให้มากินกันนะฮะ
เอาอะไรตกลง
เพื่อนๆชาวเสทุกคนนะครับใครที่ไม่มาทริปนี้โคตรน่าเสียดายเลยครับ
ผัดสี ร้านอะไรครับร้านอะไร
ฮะ
ร้านอะไรครับ
ร้านสำนักงานใหญ่ครับผมครัวสำนักงานใหญ่อยู่สายสองครับ
ช่วงไหนสายสองครับ
ช่วงปลายๆครับผมครับ
ตายครับ
เออเกือบนั่นแหละปลายๆเลยอ่ะไกลๆเลยแต่ก็
ผมแยกได้
คุ้มค่าการมาครับเชื่อผม อร่อย
ก็ทีละ
นี่
ที่ชื่อว่าหวัง
เอานี่ทอดมันปลาทะเล
ฮะ
ไม่ใช่
ทอดมัน
ต้มยำต้มยำ
พี่วิกเมาอะไรอ่ะ
ต้มยำต้มยำ
เมาเมาข้าวผัดเหรอ
เดินอย่านั่งนี่มานั่งใกล้วิกดีกว่ากินเบียร์ด้วยกัน
นั่นไง
จะบอกแล้วถ่ายด้วย
ติ๋ม
จากคน
ไม่มีมารยาทเลยเวลา
ที่หวังดี
หมึก นึ่งมะนาว
อย่าบอกว่าจะใส่ต่อนะ
ไม่ได้ผมไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนเลยดิดูดิ ดูดิ
หมึกยังดิ้นอยู่เลยอ่ะไม่ตาย
หมึกดิ้นหรือมือสั่นก็ไม่รู้
เป็นตอนตอนเป็นตอนตอน
ต้องต้องต้องอ้าปากกว้างๆนะ
อร่อยจริงอ่ะ ยอดเลย
ร้อนแป๊บนึงร้อน เอาเข้าจมูกเลยไหม
กินสิรออยู่
เอาอ้าปากกว้างๆด้วย
มันจะเข้าทางถ้วยอ่ะ
บอกบอกหน่อยความรู้สึก
ไปไป
กินแล้วเป็นไง เป็นไงอีกเป็นไงอีก
อร่อยอร่อย
ละลายในปากปะ
ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม
เหรอ
ว่าแดก
อันนี้แพ้กุ้งแล้วกินได้เหรอกุ้งของเพื่อนสองหนึ่ง
ไม่ได้ไง
เออ
ไม่เป็นไรก็เป็นเป็นเพื่อนกัน
ไม่แล้วคีบมาทำไมอ่ะ
พี่ให้เมีย
แล้วก็แล้วแล้วกินต่อปากบวมเลยนะ
ไม่ไม่ถึง
เราเราขโมย
พี่พี่กินไม่ทันอ่ะเพราะว่าพี่พูดอยู่จริง
ครับ ครั้งนี้นะครับทริปครั้งนี้พวกผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทริปหน้าครั้งหน้าใครพลาดอย่าเสียใจนะฮะ แต่ครั้งนี้ถ้าใครพลาดจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับผม
อ่ะคุณเริ่มคุยไม่